สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาชมเหรียญหลวงพ่อทวดที่ติดอยู่ในบ้านอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญหยดน้ำเหมือนกันนะฮะดูจาก ตัวเหรียญที่บันทึกไว้เนี่ย ระบุว่าปี 2522 นะครับเพื่อนๆ เหรียญก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟแบบนี้นะครับ นะฮะ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับด้านหน้านะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็ จะเป็นรูปของท่านอาจารย์ทิมนะครับแล้วก็มีพ.ศ. 2522 อยู่ตรงขวามือด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปทีละด้านนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับเพื่อน เนี่ยนะฮะ ซูมดูไปตรง ด้านบนสุดก่อนนะครับ เนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อทวดนะครับก็ มีคาถานะครับนะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่า หลวงพ่อทวด วัดช้างให้นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูขอบ ข้างสักนิดก่อนจะหันไปด้านหลังนะครับ ขอบก็ตัดครึ่งๆแบบนี้นะครับ หักไม่สุดนะฮะ นี่นะครับ อย่างนี้ก็สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ นะฮะหักครึ่งๆนะครับตัดไม่ได้แบบสุดนะฮะ เนี่ยเป็นคลื่นเยอะเลยนะฮะ ตัดไม่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรูปท่านอาจารย์ทิมนะครับ นะ ซูมดูใกล้ๆนะครับ ก็จะทะลุห่วงมาเจาะทางนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นรูปท่านอาจารย์ทิมนะครับ แล้วก็มียันสี่ อักขระสี่ตัวอยู่บนนี้นะครับบนศีรษะท่านนะครับ และตรงนี้ก็จะมีข้อความนะครับ เนี่ยนะครับอาจารย์ทิมธรรมทโรนะฮะ เนี่ยนะครับ แล้วก็มีพศอยู่ตรงด้านขวาเนี่ยนะครับขวามือของเรานะฮะ เนี่ยนะครับพศ2522นะครับ นะครับ ถ้าผ่านมาปีนี้ก็44ปีแล้วนะฮะสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็ถือว่ามีอายุพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราใช้แสงส่องดูอย่างนี้บ้างนะครับ พอดีแสงมาจากด้านซ้ายนะครับนี่นะฮะ ก็จะเป็นทองแดงผิวไฟประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นะฮะสีสันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามีการทำย้อนยุคบ้างหรืออะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะฮะ แต่อันนี้ก็คือหยิบมาแล้วก็ถ่ายนะไม่ได้ น่าจะเช่ามาตั้งแต่สมัยอยู่ที่ยะลานะครับหรือยังไงไม่ทราบนะครับติดอยู่ในบ้านก็ลองถ่ายดูนะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่แบบเป็นข้อมูลเพิ่มเติมก็ แจ้งมาบอกนะครับจะเป็น ข้อมูลที่ดีมากๆนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ชัดดีนะครับ เนี่ยนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็สั้นๆนะฮะสำหรับเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อทวด ปี 2522 วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีอำเภอโคกโพนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ